ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนลักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมตรุษจีนจะขาดอังเปาไปได้อย่างไรเอ่ยนะคะตรุษจีนปีนี้นะคะเหล่าคนดังนะคะในแวดวงบันเทิงของจีนก็แจกอั่งเปากันใหญ่เลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะแจกผ่านเว่ยป๋อกันนะคะโดยการ live stream แล้วก็แจกนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของใครเป็น Talk of the Town กันบ้างค่ะกำลังเป็นที่พูดถึงเลยนะคะเนื่องจากวันส่งท้ายปีเก่านะคะเว่ยป๋อเองก็ได้จัดกิจกรรมแจกอั่งเปาแบบผลัดเปลี่ยนกันค่ะโดยมีเหล่าคนดังก็เข้าร่วมในเวลาต่างๆกันตลอดทั้งวันนะคะซึ่งก็มีตารางเวลาออกมาให้พร้อมเลยเราก็มาดูกันว่านะคะเหล่าคนดังคนไหนบ้างที่แจกอั่งเปาซองแดงนะคะบนเว่ยป๋อค่ะซึ่งก็รวบรวมโดยชาวเน็ตนะคะพร้อมเงื่อนไขในการรับซองแดงมาให้ด้วยค่ะไปลู่นะคะแจกอั่งเปามูลค่า หนึ่งแสน หยวนกันเลยทีเดียวค่ะส่วนทางด้านของคุณจางหลิงเหอนะคะถึงแม้ว่าจะแจกไปเจ็ดซองแต่ว่าข้อจำกัดที่ว่าเฉพาะแฟนคลับของเขาเท่านั้นนะคะที่จะมีสิทธิ์ที่จะกดรับอั่งเปาของเขาค่ะทำให้ก็เกิดข้อถกเถียงเล็กน้อยนะคะจริงๆเราก็งงนะแอดวานแบบยังไงดีจะรู้ได้ไงอะว่าคนนี้เป็นแฟนคลับของเราถ้าสมมติแอดวานเป็นจางหลิงเหอเนี่ยก็คือ <laughs> คือต้องยังไงเอ่ยถึงจะรู้ว่าคนนี้เขาเป็นแฟนคลับของเราอย่างแท้จริงนะคะก็สุ่มมอบให้กับแฟนคลับเจ็ดรางวัลด้วยกันค่ะส่วนจีจิงวี่นะคะบอกได้เลยว่าเธอไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมบนเหวยป๋อนะแต่ว่าเธอแจกอังเปาด้วยตัวเธอเองค่ะแล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างมากด้วยนะคะเธอแจกอยู่สี่ซองด้วยกันแต่ว่าแต่ละซองนะเพื่อนๆสุดยอดเลยนะคะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หยวนค่ะก็แจกด้วยกันนะคะสี่ซองรวมเป็นเงิน สองแสน หยวนนะคะไม่ได้ไม่ได้ร่วมเล่นกิจกรรมกับทางเหวยป๋อด้วย <laughs> ก็คือเธอจะแจกเธอก็แจกเลยนะคะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความใจกว้างอย่างเหลือเชื่อเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะการแจกซองแดงครั้งนี้ของจีจิงวี่ค่ะเปิดให้เฉพาะแฟนคลับของเธอเท่านั้นด้วยนะคะดังนั้นผู้ชมทั่วไปจึงไม่สามารถจะรับได้ก็เหมือนกับของคุณจางหลิงเหอแต่ว่าคุณจางหลิงเหอนั้นเล่นบนแพลตฟอร์มเหวยป๋อนะคะดังนั้นนะคะการแจกของรางวัลที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดในโลกออนไลน์เนี่ยจึงยังคงเป็นของทุกคนรอคุณเฉินเจ๋อหยวนค่ะผู้ซึ่งมักถูกแฟนๆเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนะคะแบบบอกได้เลยเขาไม่ได้แจกอังเปาเฉพาะตรุษจีนคุณเฉินเจ๋อหยวนนี่แจกบ่อยๆขอแค่เขาไลฟ์ปุ๊บจะมีคนเข้าไปดูเขาเยอะเลยนะคะเพราะว่า <laughs> พี่เฉินเจ๋อหยวนของพวกเราชอบแจกตังค่ะเรียกให้น่ารักน่ารักก็คือแจกซองแดงนั่นเองนะคะเขาก็แจกไป หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนแล้วเช่นเดียวกันนะคะจริงๆเนี่ยนี่นี่คือเฉพาะตรุษจีนนะคะของคุณเฉินเจ๋อหยวนแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ในอดีตของเขานะคะเขาแจกเสมอๆค่ะในช่วงแบบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือแบบรวมแล้วก็คือ ห้าแสน หยวนนะคะ ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน หยวนเพื่อนๆคิดดูว่าเฉินเจ๋อหยวนนั้นใจใหญ่ขนาดไหนนะคะแล้วก็เมื่อมีซองแดงนะคะให้รับมากมายขนาดนี้จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมนะคะถึงเป็นที่นิยมบนโลกโซเชียลมีเดียค่ะเว่ยป๋อเองนะคะก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยเพราะว่ามีดารามาร่วมเยอะเลยนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วเหมือนกับเขาจะมีมาตรฐานอยู่ด้วยนะจำนวนเงินมาตรฐานก็คือประมาณแปดเลขแปดเพื่อนๆ แปดพัน บางคนก็แปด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  แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดนะคะเหมือนเลขแปดเป็นเลขมงคลของจีนแล้วก็บางท่านก็เป็นซองซองซองละเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน ก็เยอะเนาะแต่สำหรับ ทางด้านของคุณจีจิงวี่นี่เยอะหน่อยคือเธอใส่ สี่เก้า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 จุดเก้าเก้า อีกต่างหากนะคะก็ให้ไปสี่ซองด้วยกันจริงๆแล้วมีดาราอีกหลายท่านเลยหลายท่านถามว่าไหนมีเจ้ารู้ซือไหมบนแพลตฟอร์มเวยป๋อโอ้ยหนูไม่ถามแล้วคำถามนี้ถามทำไมน้องเจ้ารู้ซือเขาลบนะ account ไปจากเวยป๋อแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีกิจกรรมที่ทำบนเวยป๋อแล้วสำหรับเจ้ารู้สึกค่ะส่วนในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งถ้าใครอยากจะรอเนาะอั่งเปาจากน้องเจ้ารู้สึกอาจจะไปรอได้ที่เสี่ยวหงชู Red Note อะไรก็ว่าไป ก็น่าจะอยู่แถวแพลตฟอร์มนั้นมากกว่านะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะโอ้ยแต่ละมีท่านใดจะแจกอั่งเปาแอดวานบ้างเอ่ยนะคะแต่แอดวานก็ไม่อยากจะรับแบบอั่งเปาแบบเออรับมาฟรีๆเนาะเพื่อนๆไปกดไอ้นั่นก็ได้นะ <laughs> ท่านใดอยากจะแจกอั่งเปาแอดวานนะคะสามารถจะไปกดซื้อนิยายได้ค่ะแอดวานก็ใส่ลิงก์นะคะไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยที่แจกอั่งเปาหวานผ่านทางด้านของนิยายนะคะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะเอ่อซินนี่ฮวดไช้ด้วยนะคะขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงโอ้โหแอดวานนี่ก็เสียงแหบเลยนะคะเพราะว่าเป็นหวัดด้วยช่วงนี้ที่นี่หนาวมากค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ